ผมตอนนี้เก่งมาอันนี้หยอกแล้วครับผม หยอกแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม มันน่าจะพลาดครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โห ปลาไหลตัวเป็นๆนะครับนี่ครับผม ขึ้นมาครับโอ้มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวพอตะกี้แล้วครับท่านผู้ชมดู ตัวพอครับตัวตะกี้แล้วครับโอ้ ดูฮะดู โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมวันนี้ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมา ล่อปลาเยี่ยนนะครับผมในลำห้วยนะครับท่านผู้ชมเอาไปชมกันแล้วครับผมว่า เขาจะหมานกันนะครับวันนี้ แต่เท่าที่ไอ้เก่งดูก็จะมีหมายอยู่นะครับผมมีหูมันอยู่ครับท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปล่อปลาเยี่ยนกันครับผมด้วยเหยื่อของเขานะมีหลังเป้หลังนะครับผมนั่นก็คือเหยื่อไส้เดือนครับท่านผู้ชมไปครับผมไปชมหลังแรกเลยครับไปครับ เบ็ดของไอ้เก่งเป็นเบ็ดทำเองนะครับท่านผู้ชม ดูนะ นี่ครับผม เป็นเบ็ดทำเองนะครับผม นี่เห็นก็ครับ โอเคครับผมแล้วก็เหยื่อของเขานั่นก็คือเหยื่อไส้เดือนครับท่านผู้ชมนี่ครับไปครับเดี๋ยวไอ้เก่งกองเหยื่อแล้วเขามาล่อแล้วครับผมไอ้เก่งเจอนี่รูหนึ่งแล้วครับ มาครับชม เรามาชมหลังแรกกันแล้วครับผม ว่า จะเกิดความหมานก่อนนะครับ เก่งเจอรูตรงนี้นะฮะ ครับผมแยกเข้าไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมน้ำยุบเขายุบบอกแล้วครับผม ตอนนี้ ชมกันใกล้ๆแล้วครับผม ตรงนี้นะฮะ ทีแรกไอ้เก่งนึกว่ามันจะบ่ถูกนะครับผม ไอ้เก่งเอาเบ็ดตี้ไอ้เก่งแป๋งมาผ่านๆ แล้ว มันยังบ่กิ๋นฮะ มันก่ำลังคงจะออกมาครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ไอ้เก่งเอาไอ้ตั๋วนี้ทิ้งไว้ครับผม เบ็ดขวดใส่เนื้อหมูนะฮะ เนื้อหมูสดนะครับผม ใส่ลงไป มันกิ๋นครับท่านผู้ชม ไปครับ มันมาหนึ่งตัวแล้วครับผม ไปหลังต่อไปนะครับ ไปครับ ไอ้เก่งจะหย่อนเนื้อหมูสดลงไปนะครับผม ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่นะครับผม เอาไม้สูงหน่อยครับนี่ คือรูอะ โอ้ ต้องไม้สูงนิดนึงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอาไม้สูงนะครับ ชม เอาส่งแล้วทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม ไอ้เก่งจะใส่ไว้สองจุดนะครับผม ใส่ตรงนี้จุดแล้วก็ตรงปู๊นจุดหนึ่งนะครับผม สำหรับเนื้อสดเฮานะฮะ เนื้อหมูสดนะครับผม เขี่ยเข้าไปนิดนึง ครับผม แล้วก็เดี๋ยวไอ้เก่งจะวางไว้ปู๊นอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ เก่งจะไล่หย่อนเบ็ดขวดแบบนี้ทิ้งไว้นะครับผม ท่านผู้ชม แล้วเฮามาใจ๋ตวยกั๋นครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งจะไล่ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไอ้เก่งคิดว่าโทรศัพท์ไอ้เก่งเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับผม มันอาจจะฮ้อนเกินไปครับผม แล้วก็แหมอย่างหน้าจอมันแตกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งจะไล่หย่อนๆ ทิ้งไว้นะครับผม แล้วถ้าเฮามาใจ๋หลังใดติดแล้ว เดี๋ยวไอ้เก่งจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกั๋นนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม ตะกี้ไอ้เก่งใส่ไป ไอ้เก่งเจออันนึ่งนะครับผม ตี้ไอ้เก่งวางเบ็ดขวดไว้แล้วมันตึงๆ นะท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวไอ้เก่งปาท่านผู้ชมไปลุ้นพร้อมกั๋นครับผม ไปครับ ตรงขวดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปึ๊บ ขยับกล้องนิดนึง เอาไปครับ เฮามาลุ้นตวยกั๋นครับท่านผู้ชม มันตึงๆ นะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห เดี๋ยว ไอ้เก่งขออนุญาต ก็ได้ลงน้ำครับ โอ้ ท่านผู้ชม แทบจะย่อยครับ โอ้ สู้เบ็ดขนาด โอ้ มาทะลุกั๋น โอ้ ท่านผู้ชม มันดึงไปทะลุกั๋นครับผม ไปจกฮะ โอ้ โอ้หลุดครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้เสียดายขนาด โอ้ นะ ดูครับ โอ้มันดึงตึงๆครับมันทะลุกันครับผม โอ้ โอ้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 เสียดายขนาด ครับผมวางไม้ครับวางไม้ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้เอาไม้ครับผมเอาไม้ครับโอ้ เสียดายครับท่านผู้ชมตึงขนาดอะ โอ้ ครับเดี๋ยวก็มาใหม่ครับผมโอ้เสียดาย โอ้ พลาดไปหนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เก่งมาอันนี้หยอกแล้วครับผม หยอกแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม มันน่าจะพลาดครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โห ปลาไหลตัวเป็นๆแล้วครับนี่ นี่ครับผม โอ้ เดี๋ยวตีถุงก่อนครับผม โอ้หม้อแบบนี้ก็ครับ หมดหน่อยโอ้นี่ครับผม ฮ่าฮ่า ต้องได้ไปแกะที่บ้านนะครับผมว่าเบ็ดนี่มันมีเงื่องนะครับผม แกะมาได้ครับคำนี้ ต้องไปแกะที่บ้านนะฮะ เอาละครับหย่อนลงไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมมาตัวที่3แล้วครับผม ไปต่อแล้วครับท่านผู้ชม โอ้อีกครับม่วนโอ้สุดยอดสุดยอดไปต่อเลยครับผม ครับท่านผู้ชม หลังนี้มีความเคลื่อนไหวครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเก่งขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะครับผมโอ้หลังเพชรครับผมหลังเพชรหลังเพชรหลังเพชร หลังเพชรนะครับผม นี่เดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ หลังนี้นะครับ เอาละครับผมท่านผู้ชม โอ้ โอ้ อิบ โอ้ โอ้โห โอ้แห้งนอกขนาดครับท่านผู้ชม โอ้เก่งถ้าได้ลงน้ำครับ ถ้าได้จกครับท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โห น้ำกระลึกเอา เปิดโอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยครับผม ลงคลิปเปิดเรียบร้อย ถ้าได้จกครับ โอ้ ลึกตะแกครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ขายเก่งเรียบร้อยครับ ลงน้ำหมดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ ได้ จับได้หางครับมันม้วนครับผม ปลาไหลนะครับ หรือว่าปลาเยียนนะถ้าอยู่ในน้ำนะครับ จับได้หางมันมีประโยชน์ครับผม ปีนะเบ็ดอันนี้คือ โอ้ โอ้ท่านผู้ชม โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้ จกครับจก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  จกครับผม โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชม โคตรปลาไหลโคตรปลาไหลโยนข้างบนเลยโอ้ โอ้โทษนะครับผมโทษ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  ย้ายไป โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับผม โอ้ โอ้โหมันลื่นลึกครับท่านผู้ชมดูฮะตองไว้เลยนะครับผม โอ้ดูฮะโอ้ เอาดินไปหนู เรียบร้อยครับผม เสร็จเบ็ดขวดเราอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ได้เก็บขออนุญาตเอาถุงกันนะครับผม โอ้ หมายนี่โอเคอยู่ครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งขออนุญาตเอาไปแกะที่บ้านนะครับผมเพราะว่า ทุกตัวที่มันติดเบ็ดนี่ไอ้เก่งคิดว่าคงบ่รอดนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม โอ้โห ใครจะนึกว่าจะได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับผม โอ้โหพอวันๆดูฮะมันโดนตรงนี้นะครับผม ลึกเกินครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ลงไปไอ้หนู โอ้เรียบร้อยครับผม มัดจอกไว้ก่อนครับ สี่ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับไปหมายต่อไปแล้วผมคิปเปอร์เบอร์ หลังนี้ครับท่านผู้ชมถึงเปี้ยแล้วครับ ได้เก่งขออนุญาต อ้อมมาด้านบนมานะครับผม เนี่ยตะกี้ดึง หมูย้อมขึ้นมาครับโอ้มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวพอๆตะกี้แล้วครับท่านผู้ชมดูดู ตัวพอก็ตัวตะกี้แล้วครับโอ้ ดูฮะดู โอ้โห โอ้ big size big size โอ้ โอ้โดน big size อีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผม โอ้ โหไปครับไปครับหาถุงเรา โอ้ห้าแล้วครับผมแตกห้าแล้วครับผม14แตกห้าแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ แตกหลังช่วงหลังเลยนะครับผม นี่ โอเคครับผม ถึงจุดหมายเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บขอใส่ถุงกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้ ทุกๆตัวนะครับไอ้เก่งจะเอาไปแกะที่บ้านหมดนะครับผมเพราะว่าแกะที่นี่บ่ได้นะครับผมเพราะว่า เบ็ดมันเป็นเบ็ดเงื่องนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ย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  ท่านผู้ชม ครั้งแรกนั้นเนี่ยที่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ สำหรับคนทั่วไปอาจจะบัดใหญ่นะครับผมแต่สำหรับเก่งมันใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ครับผมมัดจอกไว้ ไปครับผมเอาไปใจหลังที่เหลือนะครับผมนี่ โอ้โห ไปครับผม แค่เก่งดูกันฮะกี่หลังครับ5หลังครับท่านผู้ชม มัดไว้ครับผมไปครับ เจอตึงๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม เจออีกแล้วเจออีกแล้ว หลังไหนครับหลังนี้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  หลังนี้ตึงครับผม นี่ หลังนี้เลยนะครับ ชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่ฮะ เก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเคครับผม เอาละครับผม เรามาลุ้นพร้อมกันเลยท่านผู้ชม เอาละครับผม โอ้ยมาแล้วโอ้ตัวนี้ออกเหมือนจะออกง่ายมาครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ใหญ่พอได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไปเยี่ยนใหม่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับท่านผู้ชมดูฮะ ดูครับผมดู ดูครับดูครับดูครับโอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับผม นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ ได้เกมแบบกลัวมันไปรุดนี่คือเพราะว่าเบ็ดหอยกิมเป็นเบ็ดเงืองนะครับท่านผู้ชม เบ็ดที่เกลใส่แป่งเบ็ดกองนะฮะนี่ครับผมดุกดักดุกดักครับโอ้โหท่านผู้ชมเอาละครับยัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับผม ถุงเสี่ยวหมานครับ โอ้ยเบาๆอยู่หนู เข้าไปดิเข้าไปดิ โอ้ยใหญ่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 โอ้ยบักให้เข้า เอาละครับผม เอาละโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เข้าไปแล้วครับผม เอาละครับ มัดไว้ครับผม มีตรงนี้อีกหลังนึงครับตัวนี้ก็ตึงๆนะครับผม มาฮะท่านผู้ชม ย้ายนะครับผมเฮาบัตรต่อแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม ย้ายกล้องมาเลย นี่ตรงนี้ก็ตึงครับ หลังติดหลังแล้วครับท่านผู้ชม หลังนี้ โอ้หลุด โอ้โห เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว เดินสำรวจดูครับผมโดนนี่อีกหลังหนึ่งแล้วอีกหลังหนึ่งแล้วท่านผู้ชม หลังนี้ฮะโอ้ยโทษครับผม อึ๊บ เสียบนี่นะครับผม เสียบกันนะครับ โอ้โหดึงครับดึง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  ไปแล้วครับท่านผู้ชม เบ็ดขวดนี่หมานะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ใหญ่แน่ครับท่านผู้ชม ดูฮะ ดู โอเคอยู่ครับ ดูฮะ ดู นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ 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 ตัวโอเคครับผม ไปครับ ไปยัดถุงครับผม ดูฮะ นี่ครับ ไปครับผม เก่งต้องเอาปลาทั้งหมดนะครับ ไว้ในฮ่มนะครับผม เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เก่งก็ลืมปอนนะครับผม ปอนก่อน โอ้ย ตัวนี้กินมิ่นครับผม นี่ฮะ ลงไปหนู กี่แก่นนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 14 หลังครับ แตกละเจ็ดครับท่านผู้ชม รออีกเจ็ดครับท่านผู้ชม หมานๆ ครับผม เยี่ยมผม หลังนี้ก็โดนครับท่านผู้ชม ตึงๆ แล้วครับผม โอ้ย อย่างกัด โอ้ มาแล้วครับ โอ้ อย่างสีโล่งๆ อย่างโล่งๆ โอ้ มาแล้วครับ มาอยู่ มาอยู่ จกครับ จก จกช่วย จกช่วย หูใหญ่อยู่นะครับผม ลุ้นครับ จะบิ๊กเบิ้มหรือไม่นะฮะ โอ้ ตัวพอได้อยู่ครับผม นี่ครับผม นี่ โอเค นี่ครับ โอเคอยู่ครับผม ไปครับ ใส่ถุงครับผม ไปใส่ถุงกันเลย ดุกดัก ดุกดักครับ เฮ้ย ท่านผู้ชม จับยัดถุงให้หมดครับผม โอ้โห หลายแล้วครับผม ได้นี่ เจ็ดแปดตัวแล้วครับท่านผู้ชม นับขวดกันนะครับผม แปดขวด แปดขวดครับผม เย็นได้เจ็ดตัวครับท่านผู้ชม แล้วไอ้ปลากั้งตัวหนึ่งครับผม สรุปคือทั้งหมดนี่แกะออกบ่ได้สักตัวครับ ต้องไปแกะออกที่บ้านหมดครับผม เพราะเบ็ดนี่เป็นเบ็ดมีเงื้องนะครับผม ที่ไอ้เก่งใช้เป็นเบ็ดกล่องนะฮะ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรอแหม อันนี้มีนี่เจ็ด มีนี่แปดนะครับผม จะเหลือเพิ่งหกตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นหกตัวนะครับผม ตอนนี้กำลัง 2 โมงนิดๆ นะครับผม ประมาณสัก 2 โมงครึ่งนะครับผม ไอ้เก่งก็จะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม ได้บ่ได้เราก็จะยั้งจะปอก่อนนะครับผม กัดอี้ก็ โอ้โห หนักตึกกึกแล้วครับผมท่านผู้ชม ไปครับ เรารอลุ้นที่เหลือนะครับผม ไปครับ หมานๆ ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ ไอ้เก่งจะปาไอ้แปดตัวนี่นะครับผม กลับบ้านก่อนนะครับผม ไปปลดแปดตัวนี่แล้ว อีกหกหลังที่เหลือนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งจะแป๋งคลิปสั้นๆ นะครับผม เพราะว่าไอ้เก่งจะมาใจ๊แม่แลงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ 2 โมงเกิ่งแล้วครับ และแหมอย่างไอ้เก่งบ่ได้ห่อข้าวมานะครับผม ไอ้เก่งต้องกลับไปกินข้าวนะครับผม แล้วไอ้หกหลังตี้เหลือนะครับ ไอ้เก่งจะไว้เป็นคลิปสั้นๆ นะฮะ คลิปสั้นๆ ต่อจากนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันตี้บ้านครับท่านผู้ชมว่ามันได้กี่ตั๋วนะครับผม แต่ตี้แน่ๆ คือไอ้เก่งเอามา 14 ก็คงจะเป็นแปดนะครับ แปด ปลากั้งตั๋วนึ่งก็จะเหลือปลาเยี่ยนเจ็ดตั๋วครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันตี้บ้านครับผมว่ามันตั๋วใหญ่มากใดขนาดไหนนะครับผม แล้วอีกหกหลังนั้นไอ้เก่งจะเอาแป๋งเป็นคลิปสั้นๆ คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันที่บ้านครับผม ไปครับผม โอเคครับท่านผู้ชม มาถึงบ้านแล้วครับผม เอาถอกออกก่อนนะครับ นี่ครับผม ปลาเยี่ยนตี้เฮาได้ โอ้โห หวานกั๋นเบอร์ หวานกั๋นเบอร์ครับผมนี่ แต่เก่งขออนุญาตแก้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตถอดก่อนนะครับผม นี่ เยี่ยนมันหวานเบ็ดนี้นะครับผม ท่านผู้ชม อย่างเดียวตี้เฮาจะเอาออกได้ก็คือเฮาต้องปลิดชีพมันนะครับผม ซึ่งก๋านปลิดชีพนั้นมันก็บ่สมควร และมันก็อาจเป๋นภาพตี้บ่น่าดูเต้าใดนะครับผม แต่เก่งขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับผม ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไอ้เก่งจะปลิดชีพมันแล้วก็เพื่อที่จะปลดเบ็ดเฮาออกเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผมที่ติดตามมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามานะครับผม อย่าไปลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามหื้อไอ้เก่งตวยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม หวานกั๋นเบอะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งได้ปัดสายเบ็ดมันออกหมดแล้วนะครับผม ตะกี้นึกว่าจะต้องปลิดชีพมันหมดนะครับ แต่ทุกๆ ตั๋วนะฮะ เบ็ดจะขำปากมันหมดนะครับผม เดี๋ยวไอ้เก่งจะแบบนี้นะครับผม แบบเส้นสายแบบนี้ เดี๋ยวไอ้เก่งเตะท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมว่าได้ประมาณนี้นะครับ ได้ตั๋วใหญ่ประมาณสามตั๋วนะครับผม สำหรับท่านอื่นเปิ้นอาจจะว่าตั๋วน้อยนะครับผม แต่สำหรับไอ้เก่งแล้วโอเคครับ ตั๋วใหญ่อยู่ฮะ ดูฮะ ดูนะครับผม ตั๋วใหญ่อยู่ครับผม นี่ได้ปลาเยี่ยนเจ็ดตั๋วนะครับผม แล้วก็ได้ปลากั้งตั๋วนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตชำแหละก่อนนะครับผม นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขอลาท่านผู้ชมไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ สำหรับการติดตามชมนะครับผม